โย่ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Xanooker ฮะ ผมนุกนะฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมผมก็จะมาทำการรีวิว Dx Ohinbuster ห้าสิบ นั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นอาวุธประจำตัวของ Masked Rider Revice นั่นเองนะฮะซึ่งคำว่า O-in เนี่ยก็จะแปลว่าการประทับตราการปั๊มตราอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะฮะคำว่า Buster เนี่ยก็จะออกไปทางแบบว่าพวกอาวุธยิงเนาะเป็นแบบปืนอะไรพวกนี้นะฮะส่วนคำว่า ห้าสิบ เนี่ยก็จะมาจากกิมมิคของการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีนั่นเอง ซึ่งก็จะแปลเป็นไทยได้ง่ายๆนะก็คือปืนตราปั๊ม ห้าสิบ นั่นเอง อ่า แต่ก็เอาจริงๆก็ไม่ต้องแปลดีกว่านะฮะ ใช้ชื่อว่า Ohinbuster ห้าสิบ จะดูเหมาะจะดูเท่กว่านะครับผม โอเคก็มาดูกันที่หน้ากล่องกันก่อนเลยนะฮะ ซึ่งตัวหน้ากล่องเนี่ยก็จะมีภาพของ Masked Rider Revice กับ Vice ยืนอยู่คู่กันนั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีภาพของสินค้าที่เราจะได้มาเนาะก็คือ Ohinbuster ห้าสิบ นั่นเอง ด้านบนนี้ก็จะมีเขียนว่า Oin de Hisatsuwasa ซึ่งก็จะแปลว่าใช้ท่าไม้ตายด้วยการประทับตรานั่นเอง ต่อมาก็มาดูกันที่ข้างกล่องกันนะฮะ ซึ่งตรงข้างกล่องเนี่ยก็จะมีภาพของ Masked Rider Revice กับ Vice ยืนแอคเท่ๆอยู่นั่นเองนะฮะ ซึ่งตัว Vice เนี่ยก็จะถือเจ้าตัวอาวุธ Ohinbuster ห้าสิบ นี้อยู่นั่นเองนะครับผมมาดูกันที่ข้างกล่องต่อมานะฮะ ก็คือจะมีภาพของ Masked Rider Revice กับ Vice ยืนแอคท่าเท่ๆกันอยู่แล้ว ซึ่งในด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Revice นะฮะผมที่ถือปืน Ohinbuster ห้าสิบ นี้อยู่นั่นเองอ๋อระวังปืนลั่นนะ ต่อมาก็เป็นที่ด้านหลังของกล่อง ซึ่งด้านหลังของกล่องเนี่ยก็จะมีคู่มือเขียนกำกับเอาไว้อยู่มากมาย และแน่นอนฮะเจ้าตัวปืนนี้เนี่ยก็ยังสามารถนำเอา Vistamp เนี่ยมาเล่นคู่กันได้อีกด้วยนั่นเองนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นด้านบนของกล่องนะฮะก็จะมีภาพโปรโมทสินค้าอยู่พร้อมกับด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยก็จะมีภาพของ Masked Rider Revice กับ Vice ยืนอยู่นั่นเองนะครับผม ซึ่งสิ่งที่เราจะได้มาในกล่องนี้นั้นก็จะมีตราปั๊มเปล่าๆธรรมดาธรรมดา ซึ่งเจ้าตัวตราปั๊มนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีลูกเล่นกลไกที่หวือหวาอะไรมากมายนะฮะ ก็จะเป็นแค่ตัวตราปั๊มเปล่าๆนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าจะไม่มีแสงไม่มีสีไม่มีเสียงอะไรออกมาเลยนั่นเองนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นพระเอกของเราในคลิปนี้นั่นก็คือ Dx Ohinbuster50 นั่นเองนะครับผม สำหรับในโหมดปืนนะฮะตรงนี้จะมีไกไว้เล่นเสียงอยู่แล้วก็ในโหมดของขวานนะฮะตรงนี้ก็จะมีไกเอาไว้เล่นเสียงอยู่เช่นเดียวกันนะฮะ ตรงจอนี้นะครับผมก็ยังคงเป็นกระดานผงแม่เหล็กอยู่นั่นเองนะฮะเมื่อเราหาอะไรที่มันเป็นแบบแม่เหล็กมาประทับแล้วเนี่ย ก็จะมีรูปร่างนะฮะออกมาตามที่เราใช้สิ่งที่เป็นแม่เหล็กนั้นมาประทับเลยนั่นเองนะครับผมแล้วเมื่อเราลองทำการชักตรงนี้นะฮะ กลไกในการลบผงแม่เหล็กก็จะทำงานนะฮะก็คือรูปที่เราประทับมาก่อนหน้านั้นนะฮะพอเราชักอันนี้ไปปุ๊บ กลไกนี้มันก็จะทำการลบให้เราเลยนั่นเองนะครับผมตรงด้านบนของปืนนะฮะก็จะมีที่ใส่อ่าใบสแตมอยู่นั่นเองซึ่งพอเราดูที่ใส่ใบสแตมดีๆแล้วนะฮะเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีที่รับส่งสัญญาณอยู่นั่นเองนะฮะซึ่งก็จะเป็นลูกเล่นกลไกเดียวกันกับตัวเข็มขัด Dx Revice Driver เลยตัวลำโพงนี้นะฮะก็จะซ่อนอยู่ตรงด้านหลังของตัวปืนนี้นั่นเองแล้วก็ใกล้ๆกันนั้นก็จะมีที่ใส่ถ่านอยู่นั่นเองซึ่งเจ้าตัวอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็จะใช้ถ่านกระดุม แอล อาร์ สี่สี่ ทั้งหมดสามก้อนนั่นเองนะฮะ ซึ่งพอเราลั่นไกในโหมดของปืนนะฮะก็จะมีเสียงยิงปืนดังออกมานั่นเองพร้อมกับที่หน้าจอตรงนี้นะฮะก็จะมีแสงไฟเนาะกระพริบตามที่เราลั่นไกไปเลยนั่นเองก็เรียกได้ว่าสวยสดงดงามมากจริงๆทีเดียวนะฮะสำหรับตัวอาวุธชิ้นนี้ และเมื่อเราลองทำการลั่นไกในโหมดของขวานดูนะครับผมก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ในการใช้ขวานฟันเนี่ยดังออกมาอยู่นั่นเองนะฮะ แล้วเมื่อเราลองนำเอาตราปั๊มที่เขาแถมมาให้นั้นไปสแตมป์ดู และเมื่อเราลองนำเอาตราปั๊มนี้ไปสแตมป์ในโหมดของปืนดู สำหรับตราปั๊มนี้นะฮะเราก็สามารถนำมันมาติดตั้งเข้ากับ Ohinbuster ห้าสิบ ได้นั่นเองนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวตราปั๊มนี้ก็จะไม่มีเสียงในตัวของมันเองดังนั้นพอเรานำมันมาติดตั้งกับเจ้าตัวอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีเสียงพิเศษอะไรเพิ่มเติมดังออกมานะฮะรวมกับลูกเล่นของเจ้าตัวอาวุธชิ้นนี้เองก็ไม่ได้มีกลไกอะไรที่เมื่อนำตราปั๊มมาเสียบเข้าไปด้วยแล้วเนี่ยก็จะมีเสียงพิเศษดังออกมาก็จะไม่มีอะไรแบบนั้นนะฮะก็เรียกได้ว่าเจ้าตัวตราปั๊มนี้เนี่ยก็แค่เป็นตราปั๊มเปล่าๆนะฮะก็คือเราจะเสียบเล่นก็ได้หรือไม่เสียบเล่นก็ได้ก็แล้วแต่อรรถรสของแต่ละคนเลยนั่นเองนะฮะ สำหรับเจ้าตัวอาวุธชิ้นนี้ก็ไม่ได้มีลูกเล่นสแกนที่มันดูยิ่งใหญ่อะไรมากมายนะฮะก็เวลาเล่นเสียงท่าไม้ตายนะฮะเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตราปั๊มมาในการปั๊มก็ได้นะฮะแค่ใช้มือกดไปตรงกลางหน้าจอนี้เสียงท่าไม้ตายก็จะเล่นดังขึ้นมาให้เราเองเลยแบบนี้ Here we go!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  Stamping strike! Stamping strike! Stamping strike! Here we go! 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 Stamping strike! Stamping strike! Stamping strike! Here we go! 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 Stamping strike! Stamping strike! Stamping strike! Here we go! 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 Stamping strike! Stamping strike! Stamping strike!
ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับ Dx Ohinbuster50 อาวุธที่สามารถเปลี่ยนได้ทั้งโหมดปืนและโหมดขวานชิ้นนี้นั่นเองนะฮะก็ถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยก็มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างฮะก็ลองมาเม้นแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมเอาละฮะสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยกันแล้วกันเอาไว้เจอกันจ้า
Here we go! Here we go! Stamping strike! 必殺承認。 Here we go! Here we go! Here we go! Stamping Thrash! 必殺承認。 Here we go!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  Stamping Strike! 必殺承認。 Here we go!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  Stamping Thrash!